สวัสดีครับ ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล วันนี้ชัดเจนแล้วว่าองคาพยพฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหมดไม่ยอมให้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 มาเป็นเงื่อนไขข้ออ้าง สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การที่ผมได้เป็นนายก แต่คือการจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนพรรคก้าวไกลจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่เป็นไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเสียงของประชาชน 27 ล้านเสียงที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งต้องมีความหมาย เพราะฉะนั้นครับพรรคก้าวไกลพร้อมสนับสนุนพรรคอันดับ2คือพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้จงได้ ตราบใดที่เรายังจับมือกันแน่น การสืบทอดอำนาจของกลุ่มขั้วอำนาจเดิมจะไม่มีวันสำเร็จ ขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งหมดหวัง